วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 15 ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี คือ นายยง ราศีเฟื่อง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายเพชร เพียรชนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางจารุณี พรหมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ว่าที่ร้อยตรีวิชัย วิสัยกล้า
ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนสองระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวส 3 ประเภทวิชา 7 สาขาวิชา ประเภทอุตสาหกรรมประกอบส่วน 4 สาขาวิชา
คือสาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน
สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง
เราจะก้าวเดินไปพร้อมกัน
สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์
คนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดี ให้คนดีไปสร้างชาติ ให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี
ประเภทวิชาพาณิชยกรรมประกอบด้วยสองสาขาวิชา คือสาขาการบัญชี
มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวะสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
น้องๆมองถึงความก้าวหน้า
ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประกอบไปด้วยหนึ่งสาขา คือสาขาวิชาการโรงแรม
มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้อง
ปรัชญา ความรู้ดี ฝีมือเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา วิสัยทัศน์ มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนสู่โลกอาชีพ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานอาชีวศึกษา อัตลักษณ์ ทักษะดี มีคุณธรรม นำวิชาชีพสู่ชุมชน เอกลักษณ์ ยิ้มไหว้ ทักทาย ใช้เทคโนโลยีในวิถีชีวิต
ปวดหัวสักนิดหนึ่ง หกรรมการตลาดยังคิดถึงศิลปกรรมยังคำเนิน